Toss a coin to your witcher, oh valley of plenty, oh valley of plenty, oh.
มันเริ่มขึ้นแล้ว เหตุการณ์ The Junction of the Sphere นะครับ ไปเย็น นี่เวลาไปหยุดแผนช่วยอวลาครับ เจ็บใจมาก มันหลอกเราอยู่ตั้งนาน ต้องตามหาซิริให้เจอนะฮะ ข้างหน้าเหมือนเรือกำลังล่มนะกำลังสั่งให้ล่าถอยนะแผ่นดินไหวเหรอ เราต้องรีบแล้ว
Damn it!
โอ้โห
That ship's about to disintegrate.
ให้ตายเรือกำลังแตก
Hide in the hollow on the other side.
หลบ ไปที่หลุมอีกฝั่งหนึ่งไป หลบตรงไหนนะทีนี้ มันเยอะไปหมด โอ้โห จะรอดไปถึงซิริไหมเนี่ย โลกกำลังจะแตกของจริงครับ นี่แค่เริ่มต้นนะ บ้าเอ้ย เอาหลักแกทำอะไรลงไปเนี่ย หลบให้ดีพวก โอ้โห ยับ
Grab the horse.
โอเค เย็นบอกให้ไปขึ้นมาฮะ มันจะช่วยประหยัดเวลา ตัวไหน ไม่ใช่ตัวนี้ อ่ะ เจอแล้ว มาเย็นลุย นำเลย ไปเลยเย็น เฮ้ย ข้างหน้า โอ้โห
That giant.
ยักษ์มันเกิดครับ แล้วยักษ์ก็สู้กับยักษ์ในสนามรบมาในกวีเลย นี่ไม่ใช่สงครามแร็กนาร็อกยังก่อน Conjunction เพิ่งเริ่ม
What'll happen next?
แล้วยังไง ต่อ
I don't know, Geralt.
ข้าไม่รู้แกรอ และก็ไม่อยากรู้ด้วย คือผมไม่กล้าควบเร็วนะฮะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเย็นจะวิ่งไปทางไหน
More on the way.
โอ้โห ยังมี อีก
We must hurry.
เราต้องรีบแล้วแกรอ ประตูระหว่างโลกกำลังขยายมากขึ้น ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันแค่รูเล็กๆนะครับ มันยังขนาดนี้ แล้วถ้ามันเปิดกว้างขนาดนี้จะขนาดไหน
Trimmers are getting worse.
เอาละเริ่มสับหนักมากขึ้น ไปเลย มาเต็มหมดเลยครับ เมื่อกี้เห็นแม้กระทั่งตัวที่เหมือนไดโนเสาร์ โอเคในเส้นทางนี้นะครับ ถูกต้อง นั่นละหอคอย อ้าว เย็นลงม้า
What happened to
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
The White Frost!
The White Frost มันมาแล้วครับ อ้าว โอเคได้เย็นไปลุย
Bury us?
ให้ตาย มันกำลังแช่แข็งเรา
Wait!
เดี๋ยว
Gavares Tavo! Keep near me.
อยู่ใกล้ข้าไว้ กันหนาวได้ครับ น่าจะไปถึงหอคอยได้ เส้นทางไกลอยู่ในเนี้ย ระหว่างทางอื้อหือนี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บ ก็กำลังคิดอยู่ว่าแล้วระหว่างทางมันจะ เย็นยิงตายเลยครับ ไม่ทันได้ฟัน พลังโคตรแรงโอ้โห กระเด็นต่อหน้าต่อตา อดทนไว้นะเย็น เอาให้ถึงหอคอย มันจะมีอะไรโผล่มาอีกไหม มาแล้วครับ จัดการเองเย็น นี่
Nothing to pick up.
ไม่ทันอีกแล้ว โอ้โหเย็นโคตรเร็ว บอกเลยว่า ฉากนี้มันอลังการสุดๆสมกับเป็นฉากสุดท้ายนะครับของตัวเกม ต้องมาดูกันครับ มันไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ เหลือแค่อวลาคนเดียวนี่แหละ
Damn!
ให้ตาย
Avallac'h surrounded the tower with a magic barricade.
อวลากล้อมรอบหอคอยนิเวศ
Can you dismantle it?
เจ้ายกเลิกมันได้ไหม
Dismantle?
ยกเลิก
No, I could make a tear at best, but only for a moment because there's no...
ไม่ แบกดูพอได้ แต่แค่แป๊บเดียว นะ เพราะไม่มี เนื้อเนื้ออะไรเย็น
Specifics yet. Will we both get through?
เราผ่านไปทั้งคู่ได้ไหม
No!
ไม่เจ้าต้องไปคนเดียว
You must go alone!
I'll come back.
ข้าจะกลับมาพ
With Ciri.
ร้อมสิริ
I know!
ข้ารู้
Agared! Tirgate!
เราต้องไปต่อเองครับ
Now, Geralt!
ไปเกโร อ้าว
I'm fine!
ข้าไม่เป็นไร
Now go!
ไป
And give Avallac'h my heartfelt regards.
และฝากความคิดถึงเอาหลักด้วย โอเค อย่างน้อยข้างในนี้ก็ไม่มีไวฟรอสนะฮะและหวังว่าเย็นจะกลับไปได้โดยสวัสดิภาพ อวลากพลังมันเยอะจริงๆครับสมกับเป็นนักปราชญ์พวก เอ็น แอล นี่มันครอบทั้งหอคอยโดยที่พลังมันยังไม่หมด เจอตัวแล้วนี่ไง
Geralt.
เกโร
So unfortunate.
ช่างโชคร้าย
I'd hoped you wouldn't have to witness this.
ข้าไม่ คิดให้เจ้ามาเป็นพยานเรื่องนี้
Where's Ciri?
สิริอยู่ไหน
Nearby.
แถวนี้
Listen.
ฟังนะ
Shut up.
หุบปาก
I've heard enough of your bullshit.
ข้าได้ยินเรื่องเหลวไหลมาพอ ละ
Draw your weapon.
ชักดาบออกมา มาจบเรื่องกัน
Let's get this over with.
อ้าวโยนทิ้งซะงั้น ยังไง เราไม่เชื่อเหรอ ข้อล่างดีกว่าครับคิดว่าเราจะไว้ชีวิตเหรอ
Think I'm willing to spare you?
คิดว่าข้าจะไว้ชีวิต
I think you will not attack one unarmed.
ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ทำร้ายคนไร้อาวุธ
Wouldn't be so sure. In a foul mood.
ก็ไม่แน่ เพราะข้ากำลังหงุดหงิด
I am not your foe.
ข้าไม่ใช่ศัตรู เจ้า
I am merely helping Cirilla.
ข้าคือคนที่ช่วยซีริ ล่า
I don't believe you.
ข้าไม่เชื่อ
Can't.
ไม่เลย
Not after all that's happened.
หลังเกิดเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้น
Will you believe me?
แล้วท่านเชื่อข้าไหม ซิริมา
Avallac'h speaks the truth.
อวลากพูดความจริง
I asked him to help me open the tower
ข้าขอให้เขาช่วยเปิดประตูหอคอย
because I aim to get to it.
เพราะข้าจะเข้าไป ทำไมต้องทำแบบนี้ อย่าหาว่าไม่เตือน ข้อแรกดีกว่าฮะ แล้วทำไมซิริต้องทำแบบนี้
Why the hell would you do this?
ทำไม เจ้าต้องทำแบบนี้
The Wild Hunt's been defeated.
The Wild Hunt มันก็ตายแล้ว
The White Frost hasn't.
แต่ White Frost ยัง
The prophecies are true.
คำทำนายมีจริง
I have seen worlds bound in ice.
ข้าเห็นโลกที่ กลายเป็นน้ำแข็ง
I know what awaits you.
ข้า รู้สิ่งที่จะมาหาท่าน
Only the Elder Blood can stop the White Frost.
มีแค่เอลเดอร์บลัดที่สามารถหยุด The White Frost ได้
Only I can stop it.
มีแค่ข้าที่หยุดมันได้ ไม่สนใจอารมณ์แบบชวนกลับนะครับ ซิริไม่จำเป็นต้องเสียสละ วันสิ้นโลกมันไม่มาหรอก อวลักเอาเรื่องไร้สาระใส่หัวซิริ คือเรื่อง White Frost เนี่ยมันจริงอยู่แล้วฮะ เพราะว่าเราเห็นกับตามาแล้ว มันก็แค่รอให้ถึงคิวที่จะเป็นโลกของเรานะครับ แต่มันไม่มีทางเลือกอื่นเลยเหรอ ฉะนั้นซิริไม่จำเป็นต้องเสียสละครับ
You don't have to make this sacrifice.
เจ้าไม่ เห็นต้องเสียสละ
You're wrong.
ท่านผิด แล้ว
The White Frost is inevitable.
The White Frost คือสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้
It will come to freeze the world one after the other, eradicating all life.
มันจะมาที่โลกไม่วันใดก็วันหนึ่ง และฆ่าทุกชีวิต
Only I can stop the destruction.
มีแค่ข้าที่หยุดมันได้
I've given it much thought and made my decision.
ข้าไตร่ตรอง ดีแล้วและข้าตัดสินใจที่จะทำ
There's gotta be another way.
มันต้องมีทางอื่น
What can you know about saving the world, silly?
ท่านรู้ วิธีช่วยโลกเหรอเหลวไหลนะ
You're but a witch.
ท่านเป็นแค่ Witcher พูดอย่างนี้จุกเลยครับ
This is my story, not yours.
นี่คือ เรื่องราวของข้าไม่ใช่ท่าน
You must let me finish telling it.
ท่านต้องให้ข้าจบมัน อยู่เฉย สั่งห้าม ขอร้องห้าม ข้อล่างดีกว่าฮะ มันเป็นชะตาต้องให้ไป
Good luck, Ciri.
โชคดีสิริ
Perhaps I should have told you.
บางทีข้าควรบอกท่าน
I see now you might have understood.
แต่เหมือนท่านจะเข้าใจแล้ว
Know you better than you think.
ข้ารู้ดีกว่าที่เจ้าคิด
Don't keep me waiting.
อย่าปล่อยให้ข้ารอ เอาละครับ ทั้งหมดที่เราทำมา จะได้ตัดสินกันแล้วว่าสิริจะทำได้ไหมโอ้โห ให้เดานะ อันนี้น่าจะเป็นแกนกลางของ White Frost เลยนะครับ บอกได้คำเดียวว่าเรื่องนี้เรารั้งสิริไม่ได้แน่นอนฮะ มันเป็นชะตากรรมของคนที่มี Elder Blood นะครับ ความหวังเดียวของมวลมนุษยชาติทุกโลกเลย ผมบอกได้แค่นี้ นึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ โคตรลุ้น คืออยากรู้มากเลยว่าผมจะได้ฉากจบแบบไหนนะครับมันมีอยู่สามแบบ ที่เราทำมาตลอดทั้งเกม ส่วนใหญ่เหมือนเราจะทำให้สิริเนี่ย เป็นคนที่กล้าตัดสินใจ และ มีอารมณ์ขัน รู้จักวิธีระบายอารมณ์ แต่เรื่องนี้ มันไม่น่าจะเกี่ยวกับอารมณ์นะฮะ มันน่าจะเกี่ยวกับพลังล้วนๆ ปิดได้ไหมอย่างแรก เหมือนจะ ปิดได้ อ้าว แล้วอย่างที่สองอะ สิริกลับออกมาไหมเนี่ย หรือต้องระเบิดตัวเองอยู่ข้างในนั้น ตอนนี้เหมือนเราอยู่ที่เมืองหลวงของ เรดาเนียนะฮะที่ชื่อว่าวิซิมา
The gentleman will follow.
สุภาพบุรุษตามมา
Become a religious fanaticism.
นิฟการ์ดกำลัง ขนของมีค่าครับ
Report. The Novigrad delegation is half a day's travel from
พระเจ้าช่วย
They truly are Russian.
เอมเมียยึดแดนเหนือได้ แล้วครับ
Return to your post. Yes, sir.
What of Novigrad's hierarch?
What of him?
Will he get his well-earned rest or be sent straight to Dun Ruark?
เอาละ ผลจากการ
At his age, the journey will be ill-advised
ที่ ราโดวิดตาย
and costly.
แล้วก็ดิกสทาตาย แสดงว่าโรสทำไม่สำเร็จนะครับ
His Imperial Majesty awaits.
Nintamir Detra.
โอเค องค์จักรพรรดิรออยู่ครับ
Enough.
พอละ น่าจะเป็น spy ครับดูจากการแต่งตัว
Speak.
พูด
Ciri is dead.
ซิริตายแล้ว
How did it happen?
เกิดขึ้นได้ไง
The white cold.
ความเย็นสีขาว
You're familiar with the prophecy.
เคยได้ยินคำพยากรณ์ไหม
Ciri tried to stop it.
ซิริพยายามหยุดมัน
She did,
เธอทำ
but paid the ultimate price.
แต่ก็ต้อง แลกด้วยชีวิต
Where is the body?
แล้วศพเธออยู่ไหน
I doubt it'll ever be found.
คงไม่มีวันหาเจอ
Who else knows?
มีใครรู้อีกไหม
Avallac'h,
อวาลาก เอลฟ์นักปราชญ์
Elven Sage. But I doubt you'll find him either.
และท่านคงหาเขาไม่เจอเหมือนกัน
And Yennefer?
แล้วเยนนิเฟอร์ล่ะ
She's decided to stay in the north,
เธอ ตัดสินใจอยู่แดนเหนือ ถ้า ท่านไม่คัดค้าน
provided you don't object.
I don't.
ไม่หรอก แล้วเจ้าล่ะ
And you?
หลังสงครามมีงานให้ทำอยู่แล้ว ข้อล่างดีกว่าฮะไม่บอกเพราะเราไม่ใช่ลูกน้องเขาครับ
That's none of your business.
ไม่ใช่ธุระของท่าน
Not anymore.
ไม่อีกแล้ว
Hmm. Did Cirilla say...
ซีรีล่าเธอ
Did she ask you to convey anything?
ฝากคำพูดอะไรกับเจ้าไหม ขนาดคำกล่าวลายังไม่ได้พูด ข้อสองไหมเอมเมียคือพ่อที่เลว <laughs> อย่าดีกว่าฮะข้อล่างแล้วกันเพราะมันคือความจริงครับสิริไม่ได้พูดอะไรถึงเขาเลยครับ
We didn't talk about you.
เราไม่ได้พูดถึงท่าน
I see.
เข้าใจละ
If there's nothing else.
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว
There is, but you may go.
ไม่แล้วเจ้าไปได้ วิชเชอร์
Witcher, I do not wish to see you
ข้าไม่ อยากเห็นเจ้าอีก ตลอดไป
ever again.
เหมือนกันเอมเมีย ลาขาด โอเค มาแถวแถวถนนไปวิซิมานะฮะก็คือยังอยู่เรดาเนีย
Need help with your wagon?
ให้ช่วยไหมเรื่องเกวียน
Think we'll be all right.
คิดว่าคงไม่ต้องนะ
Aye, you betcha.
ใช่
We'll manage.
พนันเลยเราจัดการเองได้
True, the barrels are ample, but we shall
จริงถึงถังเหล้าจะเยอะ แต่เราจะดื่มมันจนเกลี้ยงแน่
Change is coming.
การเปลี่ยนแปลงกำลังเกิด
True.
จริงไม่เถียงเลย
No denying.
Nilfgaard flees,
นิฟการ์ดไป แล้วและที่นี่ก็ไม่เหลืออะไรไว้ไล่พวก
yet here it seemed nothing could move them.
มันอีกแล้ว
Left their wine behind too.
ทิ้งไว้ไว้ด้วยใจกว้างมาก
That's generous.
ข้อแรกเลยครับ ไม่อยากให้ช่วยจริงๆเหรอ
Sure you don't need any help?
แน่ใจนะว่าไม่อยากให้ ช่วย
I believe we will manage.
ข้าว่าเราจัดการได้แน่
Where you headed?
เจ้าจะไป ไหนโรงเหล้าใกล้ๆเสียนะดูจาก
Nearest inn by the looks of
Yeah.
ทรง ใช่แต่ต้องไปเจอ
Supposed to meet someone first, at the former campsite of Nilfgaardians.
ใครบางคนก่อน ตรงค่ายเก่าในพวกนิฟการ์ด ดูแลตัวเองด้วย
You take care now.
ชาวบ้านรายงานนะครับยืนยันกับข้อมูลที่เราได้มาเมื่อกี้ ก็คือสรุปนิฟการ์ดยึดเดนาเนีย แล้วก็น่าจะครองแดนเหนือไปแล้วนะครับ สรุปแผ่นดินทั้งหมดเป็นของนิฟการ์ด ถ้าถามว่ามันดีไหม คือเหมือนที่ได้รู้นะครับว่านิฟการ์ดเนี่ยเป็นลูกหลานของเอลฟ์ที่แต่งงานกับมนุษย์ ฉะนั้นด้วยการที่ เอาง่ายขนาดภาษาของพวกนิฟการ์ดเนี่ยก็พูดคล้ายๆกับเอลฟ์นะครับ เลยทำให้ชาวนิฟการ์ดเนี่ยมีอารยธรรมที่สูง
Quick now with that wheel,
โอ้โห ทหารนิฟการ์ดทั้งนั้นเลยครับ
or will you stay to welcome Radovid's men?
แล้วก็เป็นพวกที่ระเบียบจัด ฉะนั้นถามว่าดีไหม
Let's go.
ถ้าในแง่ความเจริญรุ่งเรืองผมมองว่าดี แล้วก็เอาง่ายๆนะอย่างในซีรีส์เนี่ยเราก็จะเห็นว่า ถ้าเมืองไหนที่ถูกนิฟการ์ดยึดเนี่ย ประชาชนก็จะอยู่ดีกินดีนะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีถูกไหม เพราะนิฟการ์ดเป็นพวกที่เด็ดขาด แล้วก็ระเบียบจัดมาก เวลาตีเมืองนี่คือฆ่าแหลกเลยนะครับ อ่ะแต่ถ้าคุณรอดตาย คุณจะอยู่สบายแน่นอน ถึงแล้วครับ ป้อม ที่คุ้นเคย
Whoa there, Roach.
ค่ายนี้เราเคยมาตอนช่วงต้นเกมใช่ไหม คือตอนนี้เหมือนกับว่านิฟการ์ดได้ถอนกำลังหลักจากเรนาเนียไปแล้วนะครับ และเหลือทหารไว้แค่เหมือนกับคอยดูแลความเรียบร้อยเท่านั้น นี่ไงค่ายนี้ไม่เหลือทหารแล้วครับ
Master Ort.
มาสเตอร์ออส
Hmm.
แกรอมาหาใครอะชื่อไม่คุ้นเลย คงต้องรอ
Probably got held back.
รอตามสไตล์ Witcher จริงคุกเข่านะครับ หลายชั่วโมงต่อมาครับ
You're late.
ท่านมาสาย
Soldiers.
พวก ทหาร
Blocking the roads, I know.
ปิดกั้นถนนข้า รู้
No matter. You have it?
ช่างเถอะ ท่านเอามัน มาไหม
As agreed.
ตามรับปาก
thirty-eight and a half inch blade.
ใบ มีดยาวสามสิบแปดนิ้ว ครึ่งน้ำหนัก
Weight just under forty ounces.
เบากว่าสี่สิบออนซ์แกนกลางใช้
Silver-plated siderite steel core.
เหล็กสีดาไรชุบเงิน
Glyphs and runes both the length of the blade and on the hilt.
ลง อักขระและอักษรรูนทั่ว ความยาวใบมีดถึงด้ามจับ
Beautiful.
สวยงาม
Been in this trade for three decades.
ทำการค้ามาสามทศวรรษ
Only the best swordsmen according to my wares.
มีแต่ยอดนัก ดาบที่มีเงินจ้างข้า
When I say no Witcher has, or ever had, a better weapon,
บอกเลยไม่เคย มี Witcher คนไหนเคย มี สุดยอดอาวุธแบบนี้เชื่อข้าได้
you ought to trust me.
Reputation precedes you, Master Ort.
ชื่อเสียงท่าน ประจักษ์มาสเตอร์ออส
I'd never doubt you.
ข้าไม่เคยสงสัยท่าน
The inscription,
คำสลักดาบแล้วแต่เจ้า
as you asked.
มีซีเรียลกับแสงที่ตัด เอ่อแสงที่ตัดน่าจะเป็นคำย่อนะเหมือนเคยอ่านผ่านๆว่าถ้าเต็มอ่ะมันจะอ่านว่าแสงที่ตัดผ่านความมืดนะครับ แต่ผมจะเลือกซีเรียลฮะสั้นดี
Zireael.
ซีเรียล
Swallow.
นกนางแอ่น
Classic elder speech runes, no styling, simple, precise.
ภาษา โบราณไม่หวือหวาเรียบง่ายและจำง่าย
May I?
ขอลอง
It is yours.
มันเป็นของ เจ้า
If you'd like to test it,
ถ้าอยากทดสอบเดี๋ยวให้ผู้
had my lackeys put out a training dummy.
ช่วยตั้งหุ่น ให้
Mm-hmm. Your payment.
นี่ค่าจ้าง
Gems only, as requested.
อัญมณีล้วนตามสัญญา
If you've an eye out for work,
ถ้าเจ้ากำลังมองหางานได้ข่าวว่ามี
heard a Striga's power in the Maribor Forest.
สติก้าแถวป่ามาริบอ
Thanks.
ขอบคุณต้องไปโรง
Need to visit the tavern first, but after, who knows?
เตี๊ยมก่อน แต่จาก นั้นใครจะรู้
Good luck on the path, Witcher.
โชค ดีในเส้นทางเจ้าวิเชอร์ แกรอตีดาบราคาแพง น่าจะเป็นอีกหนึ่งในดาบตำนานเลยนะฮะ เออ มัวแต่พูดถึงพวกนิฟการ์ด แล้วซิริล่ะ หรือว่านี่มันคือดาบที่แกรอทำมาเพื่อระลึกถึงซิริ คิดถูกแล้วฮะ ที่ตั้งชื่อดาบว่าซิเรียล อ่ะ เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปเลยแล้วกันนะ จริงๆมันก็ห้าร้อยกว่าเมตรนะครับ แต่เพื่อความรวดเร็ว <laughs> สำนักดาบของอาจารย์ออสนะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค กลับไปที่นี่เลย โอเคมาถึงแล้วครับ โอ้โหทหารเปลี่ยนไป เมื่อก่อนที่นี่มีชุดแดงเต็มเลยฮะ ตอนนี้ชุดดำแล้ว ชัดเจน นิฟการ์ดยึดแดนเหนือ
And protector.
ขวามือเหมือนมีท่านหลอดมาใหม่นะครับ ชื่อแดกบอกนะ จะมาปกครองที่นี่นะครับ
Burdens and encumbrances
หนี้สินภาระและสิ่งถ่วงความเจริญทั้งหลายนะฮะ จะถูกยกเลิกหมด
Stay here forever. <laughs>
โคตรดี
You must pay taxes to the
ซึ่งก็คือพวกเจ้าต้องจ่ายภาษีให้ท่านหลอดแดกบอกนะฮะ นับ ตั้งแต่วันนี้
This Lord Dagwood, who is he?
หลอดแดกบอกเป็น ใคร มีสายสัมพันธ์กับหลอดคนก่อนไหม
Some relation I know. How am I to know?
ชาวบ้านงงฮะ แล้วข้าจะรู้ไหม เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ ชาวบ้านผู้ชายบ่นว่าพวกแบ็กวันมันคิดว่าจะได้อยู่ที่นี่ไปตลอดเลยหรือไงนะครับ อ่ะ มาโรงเตรียมแล้วครับ
Sat here stolid.
แล้วทำไมแกรอต้องมานี่อ่ะ
Longer.
งง เอา เอาดาบมาให้ใคร ไม่น่าจะใช้เวสเมียครับ เวสเมียตายแล้ว ตัวละครใหม่เหรอ เย็นหรือเปล่า เพราะแกรอนัดกับเย็นเอาไว้นะครับ ว่าจะไปใช้ชีวิตด้วยกันแบบสงบสุข แล้วทำไมต้องตีดาบ เอ้าซิริ
Is it done?
เรียบร้อยไหม
Yes.
ใช่
Did he believe you?
เขาเชื่อท่านไหม
I have no idea.
ไม่รู้สิ
For the cockatrice.
ของคอกคาทริส และยังได้สัญญาใหม่
And we've a new contract. It won't pay much, but I think it worth the toil.
ค่าแรงไม่ เยอะ แต่เขาว่า มันคุ้มความเหนื่อย
You've been busy.
เจ้าดูยุ่งๆนะ โคตรดีใจตอนนี้ นี่ของเจ้า
It's yours.
ผมยิ้มไม่หุบเลยตอนนี้
A witcher's sword.
ดาบวิชเชอร์ นกนางแอ่น
Swallow. Ooh, beautiful.
สวยมาก
May I?
ขอลอง
Not here.
ไม่ใช่ที่ นี่ เจ้ามีโอกาสได้ใช้มันแน่วิชเชอร์
You'll have ample opportunity soon enough, Witcher.
สิริกลายเป็นวิชเชอร์
Let's try it out then.
งั้นไปลองกัน เฮ้ย สิริได้กลับมา สุดจัดประหลัดบอก เอาแล้วให้ยังไงต่อ
The Third Northern War ended.
สงครามแดนเหนือครั้งที่สามจบลง
The invader from the south achieved complete victory.
ผู้รุกรานทางใต้มีชัย อย่างสมบูรณ์
Robbed of Radovid's tactical genius,
กลยุทธ์ของราดวิดถูกปล้น
the northern realms could not withstand
แดนเหนือไม่ อาจต้านคลื่นทัพของเอมเมีย
Emhyr's countless legions. Black banners appeared over Novigrad and all Redania.
สัญลักษณ์สีดำปรากฏ เหนือโนวิกราดและเรดาเนียทั้งหมด
Weary of rebel raids, Emhyr var Emreis conceded,
เอมเมียวาเอมริสเหนื่อยล้ากับกลุ่มกบฏจึงยอมฟื้นคืนเทเมเรียในฐานะอาณาจักรใน
restoring Temeria as a realm in liege to the Empire.
จักรวรรดิ
When the guerrillas laid down their arms,
เมื่อกลุ่มกบฏยอมวางอาวุธ องค์จักรพรรดิเคลื่อน
the Emperor shifted his forces to other fronts.
กำลังไปยังแนวหน้าอื่น
Through Nilfgaard's victory,
ด้วยชัยชนะของนิฟการ์ดชาวเทเม เรียได้ประเทศคืน
Temerians got their country back, and history once again proved a consummate trickster.
และ ประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง
Having dealt with Radovid,
เชกเช่นราดวิด
Emhyr var Emreis did the same with enemies domestic.
เอมเมียวาเอม ริสก็ทำแบบเดียวกันกับศัตรูของเขา
The Emperor's loyal spies named all who had conspired against him, traders, soldiers, and aristocrats alike.
สายลับองค์จักรพรรดิได้เอ่ย ชื่อผู้ที่คิดกบฏต่อเขา พ่อค้าทหารขุนนาง
Though their mutiny had only been a murky plan,
แม้ การกบฏจะเป็นเพียงแผนที่เลือน ลางแต่องค์จักรพรรดิหาได้ปราณีเหมือนที่เขาเป็น
the Emperor showed no mercy, as was his wont. While the continent bled engulfed by war, Skellige bloomed under Cerys's
สีขาวของแผ่นดินที่เคยเจิ่งนองด้วยเลือดแห่งสงคราม สเกลิแกเบ่งบานใต้ การปกครองของเซริส
enlightened rule. Unlike those who had come before her, the young queen did not raid foreign shores, looking instead to her people,
หา ได้เหมือนผู้ปกครองก่อน หน้า ราชินี สาวไม่เคยบุกขึ้นทวีป แต่กลับมองไป ที่ประชาชน และดูแล ดินแดนของเธอ
tending to her land. The island-bound nation prospered,
เกาะทั้งหลายเจริญรุ่งเรือง แต่เขี้ยวเล็บก็
though its fangs of yore were dulled.
ไม่ได้คมเหมือนแต่ก่อน
Cirilla Fiona Ellen Rhiannon,
ซีริล่า ฟิโอนาเอเลนรีเอนอน
heir to Nilfgaard's throne,
ทายาท บัลลังก์นิฟการ์ด เลือกชีวิตบนเส้นทางแบบวิชเชอร์
chose the life of a witcher on the path. Geralt taught her all he knew,
แกเราสอนเธอทุกอย่าง ที่เขารู้
every skill he possessed,
ทุกทักษะที่เขา มี
then each set off on their own.
จากนั้นทั้งสองก็ออกเดิน ทางตามเส้นทางของตัวเอง
Soon word of the ashen-haired witcheress had spread throughout the north,
จาก นั้นไม่นานวิชเชอร์สาวผมขาวเป็นที่รู้จักทั่วแดนเหนือ
from the Yaruga to the mountains of Kovir.
ตั้งแต่แม่น้ำยารุก้าจรดภูเขาแห่งโคเวีย
While monarchs moved borders and populations, Geralt and Yennefer lived a calm, quiet life, far from all things political.
ในขณะที่กษัตริย์โยก ย้ายพรมแดนและประชากรแกรอและ เยนนิเฟอร์กลับมีชีวิตที่สงบ เงียบและห่างไกลจากการเมือง
They breakfasted well after noon, more often than not in bed,
พวกเขากินมื้อเช้าหลัง เที่ยงใช้เวลาส่วน ใหญ่ไปกับเตียง
and passed the days on lazy strolls and long conversations.
ผ่านวันแล้ววันเล่าด้วยการเดินเล่นเอื่อยเฉยและการสนทนายืดยาว
Boring, you say?
น่าเบื่อว่าไหมก็บางที
Perhaps. But both had sought this more than anything else.
แต่ทั้ง คู่แสวงหาสิ่งเหล่านี้มากกว่าสิ่งอื่นใด อันนี้คือเราได้ข้อสรุปจบทั้งหมดแล้วใช่ไหม อ่าจบเกมแล้วครับเรียบร้อย อ่ะผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของการเมืองตอนนี้ค่อนข้างเป็นไปทางสงบ นิฟการ์ดได้ยึดดินแดนทั้งหมดยกเว้นเกาะสแกลิแกแล้วก็น่าจะเป็นในส่วนของโคเวียนะครับส่วนสแกลิกเซริสปกครองอย่างสงบแต่อาจจะไม่ได้เข้มแข็งทางการทหารเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ในส่วนของซิริตอนนี้ก็แน่นอนฮะเดินตามเส้นทางของ Witcher แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ส่วนแกรอกับเยนก็เป็นพ่อแม่ที่เกษียณนะฮะไปใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบ สงบดีไหม ไม่ดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันต่อในส่วนของ ดี แอล ซี Blood and Wine แต่จากไทม์ไลน์จริงๆเนี่ยเราต้องไปเล่น Heart of Stone ก่อนนะครับแต่ไม่สนใจฮะเราจะมาลุยกันที่ Blood and Wine เลยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าในส่วนของ เอ่อ ดี แอล ซี นี้นะครับเดี๋ยวจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่เร็วๆนี้แน่นอน ส่วนการเล่นเนื้อเรื่องหลักทั้งหมดนะครับถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดส่วนไหนนะครับออกเสียงผิด แปลผิด ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับแล้วก็จะพยายามปรับปรุงต่อไปในส่วนของการเล่น ดี แอล ซี Blood and Wine ในส่วนของ Blood and Wine นั้นนะครับเราจะไปตะลุยในแผนที่ใหม่ที่เรียกว่าเมืองทูซองก็คือจะวาร์ปไปจุดใหม่เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมอีกมากมาย จริงๆมันไม่ควรจะเรียกว่า ดี แอล ซี นะมันควรจะเรียกว่าเกมใหม่ไปเลยนะครับแล้วก็ศัตรูตัวหลักนะครับแน่นอนเลยเราจะไปเจอกับแวมไพร์ครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ง่าย เอาไว้ไงก็เดี๋ยวติดตามกันต่อเลยนะครับสำหรับ ดี แอล ซี Blood and Wine และอย่าลืมฮะกดไลค์ให้กำลังใจด้วยแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ